สวัสดีค่ะ นางสาว Nattakan Kaewboot รหัสนักศึกษา 1670904125 ค่ะ วันนี้จะมาทำการบ้าน circuit การบ้านที่ 4 ค่ะ อันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้คร่าวๆก็จะมีตัวหลอดไฟค่ะ ทรานซิสเตอร์ค่ะ resistor แล้วก็ปุ่มกดค่ะ อันนี้ต่อวงจรไปคร่าวๆแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะต่อให้ดู เรียบร้อยค่ะ ก็จะมาอธิบายวงจรกันต่อนะคะ วงจรนี้นะคะใช้ทรานซิสเตอร์แบบ NPN ค่ะ ทำหน้าที่เป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เมื่อยังไม่กดปุ่มนะคะ กระแสก็จะไม่ไหลเข้าสู่ขาเบสทรานซิสเตอร์ค่ะ ทรานซิสเตอร์จึงไม่ทำงาน แล้วก็หลอดไฟก็จะยังดับอยู่ค่ะ แต่ถ้าเราลองกดปุ่มนะคะ ก็จะมีกระแสไหลเข้าสู่ขาเบสค่ะทำให้ทรานซิสเตอร์เนี่ยนำกระแสจากขา collector ไปยัง emitter ค่ะ แล้วก็จะทำให้หลอดไฟสว่าง ดังนั้นนะคะเราก็จะสามารถเห็นได้ค่ะว่าทรานซิสเตอร์เนี่ยควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าค่ะ